เอาตอนจังไดตอนจังไดมักตอนจังไดนี่
ตอนตามถนัดเอาเลย
ตามถนัดเลยบ่
แม่น
นึกว่ามันขูดตรวจตรวจ
ครบอายุครูเด้อเด้อบ่ได้ครบอายุย่าย
แม่นอยู่บ่ครบอายุก็ส่งหน่อยแท้
เออแสดงว่าอายุหลายแล้วตัวนี้เนาะ
เรียนเจ้าฟังเลย
นี่คือลูกน้ำปลา
โอ้หอมดีเว้ย
นี่คือแล้วแล้วแล้ว
โอ้น้ำลายแตกเป็นตะนัวแท้
เอาซิมซิมซิมบ่ขวดเด้อบ่ขวด
บ่ขวดบ่ขวดคือเก่าบ่
แล้วเราก็ขวดก็เลยหล่อเลี่ยนกันมา
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆนะคะมื้อนี้มา บ้านหยุดดีอร่อยนัวเนาะค่ะมาพอยายเตี่ยพอเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งกันยายเตี่ยเขาเก็บหมากเชอรี่อยู่เนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งยายเตี่ยกันเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายโอ้ยบ่ได้พอกันโดนเนาะหลายปีที่บ่ได้พอกันนะ
จะฝี
ทอดบักเชอรี่บอก
เอาแม่เก็บแม่
2 ปีเลยเด้เธอบ่ได้พอกัน
เอา
ค่าแต่ยากคือมันไม่
สวัสดีครับ หยุดดีครับเดี๋ยวค่ายหมาก่อน
สวัสดีค่ะยายเตี่ยค่ะยายเตี่ยสิเก็บบักเชอรี่พอดี
กินข้าวกกเลย
ครูจุ๋ยเรามาหาแล้วสิส่วนเรากินผลไม้
ผลไม้มีน้ำบานเนาะบ้านหลังนี้มีครบหมดสุยางมาแมนมีครบหมดสุยางเอาโลดอยากได้กินหยังกับมีหมดบ่จะอยาก
พี่จื้อเอิ้นมาอย่างไง
ของเขาเหลือ
ฮลีอีสานเนาะมือเขาลีให้
เขามีอันเขามีคือเอิญอีกบ่แม่
แม่ก็ได้ยินมันเอิ้นจังซี่แล้วเชอรี่จังซี่แล้ว
ไทยเชอรี่ป่ะท่านเบิ่งโกโก้ป่ะโกโก้กำลังเกิดดิ
มีหมดสุยางโกโก้กับมี
แกบายเลย
อย่างก่อนทุเรียนเทศบ่เขาว่า
อืมให้เหรอ
มันกินได้บ่
กินได้
บ่
แต่ว่ายายก็เห็นมันเกิดมาบ่เห็นมันเทศจักเทื่อ
แม่นบ่มันบ่เทศจักเทื่อ บ่แม่นมันบ่มีปากบ่แม่
เห็นแต่พระเทศ
ไปเบิ่งโกโก้ป่ะ ตอนนี้เขามาเก็บกระไดเดี๋ยวแม่กำลังกินเดี๋ยวผมอยู่อันนี้
เอาจับตัวละนะ
เปิดให้บ่นกมากินหลายนกมากิน นกมันเห็นไม่ได้กินมันเลยมากินน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเบิ่งกันต้นหมากโกโก้ด้วยค่ะว่าเป็นจังไดทางนี้ก็บ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวลองไปเบิ่ง ว่ามันมีอีหยังแน่
แต่อยู่ข้างในเดี๋ยวเจอ
มันกินหมากจังได
มาเบิ่งมันสิโก้บ่มันสิโก้สมชื่อ
มันสิโก้บ่วะติ
ใหญ่เพิ่นตัวใหญ่เพิ่นตัว
นี่เด้พี่จุ๋ยนี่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  เนี่ย
อันนี้คือกินได้แล้วบ่นี่หมากอันเดียวนี่
นี่อันนี้ซุกเลยเนี่ย
เอาเธอมันคือมีหมากสีนี่น้ำสัตว์สีม่วงๆที่หยัง
อันนี้ยังบ่สุกสีเหลืองสุกแล้ว
ป๊า ดคือมาหลายแท้
มึงอันนี้ก็แต่กินแล้วเนี่ย
โอ้ยจะแตกกินแล้วขอเด็ดได้เด้อนี่ขอเด็ดเบิ่งนะ อุ้ยคือจงโปง
ก็แต่กิน
เป็นจงโปง
ในมึงจะยูทูบให้เบิ่ง ยังบ่สุกกว่าไหนหรอกว่ามันจะมีสุกกว่านี้อยู่นี่ดิกินได้
เอามันเป็นจักซี่บ่
กินได้
จังใดนี่กินเลยบ่
ใช่ใช่แต่ว่าจะกินจะกัดได้กินจะนวลมัน
หมายถึงว่ามันคือว่าไม่กินโกโก้สันเธอ
ไม่ใช่เราจะเอาในมันไปมักแล้วก็ไปคั่วอีกไง
โอ้
ยังติด
โอ้
ติดหัว
หมายถึงว่าอัน
ครั้งนี้
นี่บ่ แบบว่ามันต้องเอาได้มันไปขัว
ใช่ใช่เอาไปมักก้นแต่ว่าพี่ยุ้ยหามกัดในแล้วก็ดูดกินเพื่อยังไง
กินนวลมันกินนวล
นวลมันนี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ
ก็สิว่าคือบักไฟนี่บ่
คือวะ
คือบักไฟแม่
นะเด้งซี่ครับ เอาแม่
เป็นสีสมๆนะ
แล้ววันนี้ เออสมๆจังหน่อย
มันเป็นสีส้มๆหวานๆจักหน่อย
เออคักอยู่ได้หรอเนาะ
อืม บักไฟอีหลี
ไฟเด้อ
วันนี้ในมันเม็ดมันเพิ่นเอาไป
แต่ว่าไม่กินบ่ได้อันบ้านเนี่ย
เม็ดมันเอาไปเฮ็ดผง
เอาไปเฮ็ดเป็นผงโกโก้เนี่ยตรงนี้พี่จุ๋ยเนี่ยตรงนี้มันน่ะเขาจะเอาไปตากแดดเอาไปบ่มแล้วก็ตากแดด แล้วก็
เอาไปบ่มอีกวันเดียว
ใช่ไปบ่มก่อนไปหมักนะแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็มาคั่วแล้วก็มาบด
บอกง่ายๆคือกาแฟ
เป็นผง
คือป่ะกลับมาวิธีไหม
คล้ายๆคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย
อ่ะ
ขั้นมักสมๆหวานๆนี่แม่นเลยนะ
ผงโกโก้เพิ่นว่าผงโกโก้
ขอเมื่อบานนี้ได้จังนะ
จ้า
เอาแม่เอาแม่
มาฮอดแล้วเอาไปเลยเอาไปเลย
กินกับแจ่วนู่นสิเป็นไงวะ
<laughs>
เม็ดนี่อื่นบ่ได้นั่นบ่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
กินได้กินได้
แซ่บป่ะ
อืม
แซ่บเบิ่งดู กินไปทั่วทีบได้นี่ สัว
ถั่วทีบ กินถั่วทีบ
ทั่วทีบหรือยันเนาะแม่เนาะ
ถั่วทีบถั่วทีบถั่วฝักสั้นหรือถั่วฝักยาว
เนี่ยอันนี้ก็อยากกินน้ำมูลละเด้ ไหนคักบ่ ไหนอยู่ดิคุณ
สมภาคกับหลอกมันจะกินดีเนาะมันแซ่บนะ
แมน แซ่บป่ะ
แล้วมันตาดีก็แท้ของตัวนี้
ตาหึงคองบ่
ตาถึงของ
หน่วยมันงามเนาะเออกินกับแจ่วแซ่บ กินกับแจ่วแซ่บ
เดี๋ยวไปเอาบักฮุ่งบ่พี่จุ๋ย
คัก ไปเอาบักฮุงเนาะสั่นมีบ่
คุณ
คล้ายๆ
บักฮุงอยู่นี่มีบ่
อยู่พุ่น ต้มพุ่นนะ
บ่อืดแต่แนวอยู่แนวกินเด้อข้างหลังนี่
รสชาติมันจะออกสมๆหวานๆ เม็ดมันนี่เพิ่นก็จะไปคั่ว ตากแห้งแล้วเพิ่นก็คั่ว คั่วแล้วก็ผงโกโก้นี่ล่ะมาโกโก้ตัวจริงเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
ยี่ใส่ละบอกโกบักฮุงเลยยี่ใส่แม่
พูน ปลากล้วยปลาคาเฮาพุ่นน่ะ
โอ้มันจะอืดจะอย่างนะ แนวอยู่แนวกินเนาะ
คนตัดใหม่นะมื้อนี้เลยเสียงดัง
มีจังแนวคนกินมีจังแนวกินคน
แม่น
แนวกินคนก็มีเด้อ
โอ้ยแนวกินคนไม่อยู่อ่ะ
ยุ่ง
นี่ยุง
ว่าจะได้มาอีกอยู่บ่ย่านกันกินคนเนาะ
ยุ่งอยู่ไส
มันบ่กินหลายดอก
บ่
เนี่ยอีกต้นนึงอ่ะ
คุณนะแม่
เพียเพียเพีย
ป้าดแม่ ต้นน้อยๆอีหยังคือว่าหลายคักแท้
น้อยแก่ค่ะ
น้อย อันนี้ว่าใส่เจ้าของอยู่บ่ดิ
น้อยแก่ค่ะ
พวกเนี้ยคุณน่ะ
เพียเพียเต็มเลย
ปา ด
เบิ่งหน่วยนู่นน่ะหลายบ่
ปาดปาดปาด
อันนี้บ่แม่นบักฮุงนี่แต่ว่าขายบักฮุง
เนาะปัดบักฮุงเฮิม
ไอ้มันคงเงิมนี่เห็นบ่
เด็ดเลยนี่
เด็ดเลยเนี่ย
เด็ดได้เลย นี่ลองเบิ่งทุบที่มึงบ่อันนี้
บ่เอาไปเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวมีแล้วแซ่บแล้ว
อืม
คือมางามคักแท้
เนี่ยเห็นบ่
เอาบักโกโก้ให้คนโก้คนโก้
คุณน่ะ ให้คนต้องให้คนโก้เด้คนบ่โก้บ่ได้
นี่
จ้าจ้า
กินเด้นี่
คนโก้คนโก้
คนบ่โก้บ่ได้กิน
อันอยู่นี่มันไกลคนมันก็เลยบ่กระลอกก็เลยบ่มาเนี่ย
เอาไปกันสิว่าจังไดบ่นี่คือต้องเอาลายแท็ก
เอาไปหลายๆแล้ว W ถือซอยเอา
กี่ที่บ่เนี่ย
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง
บ่ขี้ที่แล้วก็มักมวนเนาะ
<laughs> บ่ได้ขี้ที่
ป้าดมาดังเดือคือจะมาอันหอบไปหอบไปแท้เขาสิบ่ว่าซั่นบ่นี่
เอออย่าว่าอย่าว่ากัน
บ่ว่ากันเนาะ
คนฮักกันคนมาหากัน
มึงจะเอาต้นไปปลูกเอาเลย
คนหักกันแพงกัน
เออ
บ่เอาไปปลูกดอกทำมากินโลดเทื่อเดียวรวบรัดรวบรัด
ขั้นรดน้ำมาดิ
รวบรัดข้านหดน้ำ ครบหมดบักโซลี่ก็แซ่บ ของหุ่นก็แม่เพีย โอ้พี่แนวใส่เพีย แนวใส่
โอ้
โอ้พอแล้วพอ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  พอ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 อย่าหลายๆ
เอา พอดีเราเอาไปสู้พี่น้อง
โอ้เก่งใจด้วยนี่เกรงใจ
สู้พี่น้องพี่จุ๋ยกินน้ำเด้
ขนาดเกรงใจได้นี่สะเซินมาสิว่าเกรงใจ
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกหน่อยนึง
เอาอีกจังหน่อยสนะ
เอาหน่วยใหญ่รถ
อ๋อถ้ามันบ่สูงมันจะเป็นสีม่วงเนาะ
ใช่ใช่
กระแตมันบ่มาใกล้มันอยู่ใกล้คน
นี่อันนี้คือสูคักเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีดอยู่ใส่
อันนี้อีหยังโกโก้เพื่อนบ่เนี่ย
เด้
อันนี้บักล่องกล่อง
อันนี้
ลองกอง
นี่
มังคุดก็มี
พี่จุ๋ย อันนี้คือมันเป็นรากแล้วห้องก็ไปลงพื้นไปบ่อัน
ไปปลูกได้นี่เธอไปปลูกได้
ใช่ใช่ เอา ปลูกไว้หน้าพี่จุ๋ย
อันนี้บักล่องกล่องดิเนี่ย
โอ้ข่อยบ่มีหน้าคือซุมเจ้าเด้อข่อยน่ะ
ล่องกล่องล่องกล่อง
ปลูกไว้หลังบ้านหน้าบ้านก็ได้
โอ้บักฮุงก็บ่ได้ซื้อ
นี่ดิอ่ะ
มาครบหมดเนาะอยู่นี่โอ้ครบหมด
นี่ ไปตำ ไป
ไปซะนะ มื้อนี้ได้มากินฝีมือยายเตี้ยแล้วเนาะ
จ้าเดี๋ยวเรียกสิตำให้กิน
ตำแซ่บแล้วว่าเต้
แซ่บหรือว่าแซ่บก็ลองชิมดู
เป็นที่เรื่องลือเด้ เป็นที่เรื่องลือเด้นี่
อย่าไปเชื่อคนอื่น
ต้องลองดูเองเนาะ
ใช่
เออบักฮุงกรอบดีดีแม่ มาพูดค่ะแก
ใหม่ๆสดๆ
บักฮุงสดๆเนาะ เป็นแต่เปิดร้านได้อยู่บนนี้จังสิ เอาตอนจังไดตอนจังไดมักตอนจังไดนี่
ตอนตามถนัดเอาเลย
ตามถนัดเลยบ่
แม่น
อันนั้น
กระซับเอาสิเลยค่ะ
ซับเพื่อน
บ่ นึกว่ามันขูดตรวจตรวจ
บ่ใครได้ขูดดอก
เป็นหมดได้นี่เป็นหมดได้นี่
บ่ค่อยย่องกันเลยติ
เป็นหมดแต่ว่าหาผัวบ่ได้นี่แล้ว
เอ
อันนี้โฆษณาอีก้แล้ว
ย
โฆษณาเจ้าของเนี่ยนี่นะคุณแม่มันบ่ได้เลยจักคนจักเป็นจังใดเขาเรียนไกลแม่
บ่ได้จักคนแม่
ไปเรียนใส่เขาเขาก็เรียนหนี
เออ
คันเว้าผู้
ออกตัวแรงผลคุณบ่จัก
อย่าออกตัวแรงหลาย
แม่นบ่
ถือค้อนลัดรถคันเขาขี่รถมาน่ะ
ต้องขอดลัดรถเนาะ
<laughs>
อันหัดข้อกลุ่มเขาป้ารถรวบลัดเลย
แม่น
ว่าสมัยนี้เป็นตาย้านเลยเบิ่งดูเพิ่นเบิ่งเพิ่นสอนกันดูพี่น้อง
เอาจากสัตว์รถเนาะ บ่ได้เด้สมัยใหม่เนาะยุคใดล่ะนี่แม่ว่านี่บ่ได้เด้
ตำแล้วเด้อบัดนี้เด้อตำให้เรากิน
สูตรคุณยายเนาะ สูตรยายเตี๋ยผ้าแซ่บ
บัดนี้ จักสิพาแซ่บหรือพาหายบ่บัดนี้
ผ้าไห้ติ
เป็นหยังคือไห้
เพราะว่า
แซ่บหลายจนไห้
จวดจัดว่ะ
มันแซ่บหลายมันสิหาย
บ่เพราะมันบ่แซ่บก็เลยไห้
ตำเข้าไป ครบอายุคู่เด้อเด้อบ่ได้ครบอายุยาย
แม่นอยู่บ่ครบอายุคือส่งหน่อยแท้
เออแสดงว่าอายุหลายแล้วตัวนี้เนาะ
เรียนเจ้าฟังเลยเนี่ย
มันบ่ 30อยู่หวะเนี่ย
แม่นอยู่ซั่นบ่โอ้ยอายุวัยใสได้นี่บ่แม่น18 19ปีนึงวะนี่
แม่นอยู่บ่หึ
ส่งอยู่เด้แต่ว่าหน้าตาก็ใส่ได้อยู่เด้แม่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
แม่น โอ้งัวยัง
จนงัวห้อง <laughs> งัวจนห้อง
งัวมันจนเว้านำเว้ย
เว้าหยอกกันหลายงัวจนห้อง
งัวมันบ่เสือ โอ้
งัวมันยังว่าแม่นบ่ซั่นเด้
ย
งัวมันว่าแม่นอยู่บ
จะสมาบอกจังซี่ติแม่น่บ่บัดติ
ซั่นเด้ เรามักหวานเอาน้ำตาลใส่หน่อยนึง ตามใจผู้สั่งนี่เนี่ย
น้ำตาล เอาได้เอาแม่ค่ะเนาะแม่ค่ะเอาแม่ค่ะ
ตามใจลูกค้า ตามใจ
ใส่เลยแม่ค่ะจังใดก็สิมากินเอาใส่นัวอยู่บ่
ลูกค้า ใส่ผงนัวนำ
โอ้ ยเบื่อถ้าตักผงนัวจนว่าเป็น
แบบเดิมแบบเดิม
จนบกเนาะ <laughs> ผงนัวจนบกเอา
นี่คือมะนาว
มะนาว ปาดน้ำหลายครั้งเนาะ
มะนาว มะนาวหลายน้ำหลายใส่เปลือกน้ำค่อยหอม
ใส่ใส่เลยใส่เลยค่ะ
ยายเบียงคือเฮ็ดแตงสีแถบมีดมันค่อยคมพี่น้อง
มันค่อยคมบ่ ขูดปากโคกเนาะมันค่อยคมเนาะ
รับ แม่นเอ๊ะ
งามเนาะบักเขือเล่นนี่เนาะบักเทศบักเขือเทศเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยากอึดแล้วเด้
แม่นบ่
บ่คือวังหันโอ้ยวังหันบ่มาเนาะ
เต็มเต็มอันนี้เลยบ่
พี่จุ้ยเอิ้นหมากอีหยังเนี่ย
บักเขือเทศแต่ว่าบักเลนก็สิมีบักเลนแม่นบ่คืออันเดียวกัน
นี่แหละมักเล่น
อันเดียวกัน
บ่บักเลนก็คืออันนี้แม่นบ่
อันเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นไปคนละอย่างซื่อ
ทางสกลเอิ้นมะเขือเทศนี่เนาะ
บักเขือเทศ
อันใจใส่มะเขือนำ
บักเขือเครือ บักเขือเครือ
นี่บักเขือเปราะ
บักเขืออันนี้บักเขืออันนี้ละธรรมดาแต่บักเขือเครือกับบักเขือเครือได้ทางนั้น
มะเขือกรอบ
แม่นบ่
บักเขือส้มอะนะ
อ๋อที่ตำแล้วส้มๆ
อันน้อยๆหั่นน่ะ
เนื้อน้อยๆน่ะตำบักหุ่งคันขาดน้ำปลาแดกสิบ่แซ่บเด้อพี่น้อง
บ่แซ่บเอา
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิแซ่บอยู่บ่ฮู้เด้ผู้แต่ว่ายายสำหรับยายยายว่ายายบ่แซ่บ
โอ้ยแซ่บอยู่แล้วแซ่บนัวอยู่แล้วพุ่นน่ะน้ำปลาแดกนะ
เบิ่งบ่พอนะเบิ่งตึมอีกนะ
พุ่นน่ะ
เพิ่นคักหลายงึดหลาย
นัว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 
นัวๆเด้ต้องนัวๆ
นัวนัวนะคะเติมด้วยน้ำปลาจัมโบ้ นี่คือลูกน้ำปลา ใส่ไป
ใส่เข้าไปเลย
แล้วก็เฮาก็คนเข้ากันสักกันเนี่ยคนแบบนี้
เออเป็นแซ่บแล้วบัดนี้
โอ้โหแดงแก่วายเลย
เครื่องมันหลายเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งอย่าแพงเครื่อง
แพงเครื่องแล้วบ่คักว่าติ
แพงเครื่องมันสิบ่อร่อย
หอมนี่
เพิ่นว่าเฮ็ดนาอย่าแพงกาไปค้าอย่าแพงทุน
ว่าติ
ลงทุนหลายก็กำไรหลาย
สิบ่ขาดทุน
เปิดขาดก็ขาดขาดแน่
เอ้
ขาดก็ขาดหลายได้ก็ได้หลาย
ย
แม่นอยู่ดอกแม่นความเพิ่นว่าอยู่ดอก
โอ้หอมดีเว้ย
นี่คือแล้วแล้วแล้ว
โอ้น้ำลายแตกเป็นตะนัวแท้
เอาซิมซิมซิม ซิมหน่อยค่ะ
น้ำลายเหี่ยเด้
โอ้ผู้ต่ำก็น้ำลายออก เพียงได
คักแล้วอยู่เด้
คักแล้วบ่
คักแล้ว เป๊ะเป๊ะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นตีเว้าคือแม่นอีหลีบ่
แซ่บแห้งอีหลีแซ่บแห้ง
เอาเรียบร้อย
โอ้คักเนาะคัก
นี่
เอาบ่ขวดบ่ขวด
อ่ะถืออาวุธไว้ผมจะเทให้
<laughs>
<laughs> มันมีคลิปหนึ่งขวดบ่ขวดบ่บ่ขวดบ่ขวดแล้วเราก็ขวดอะนะ
บ่ บ่
บ่ขวดเด้อบ่ขวด
บ่ขวดบ่ขวดคือเก่าบ่
แล้วเราก็ขวดก็เลยล้อเลียนกันมากัดอันกับอันคำว่ากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
เอาคือเป็นตาแซ่บแท้
เอาแม่
เอาแม่เอาแม่
เอาแบบนี้ติ
กองเข่าคนละกองคือเก่าใส่บ่ใส่แต่ผักก็พอแล้วมั้ง
โอ้มานายแต่กองเขานี่ละเนาะเอามาโซ่ซื่อๆละไป
มื้อนี้ยายบ่กินข้าวเด้อ
กองเขางาม
เอาเจ้ากินก่อนค่อยตำให้เจ้ากินก่อน
เอามา โอ้ยน่าเอาจำเบิ่งดูสนะ
เอ อเอาแม่
บ่ต้องจ้ำมันหลายอยู่
แซ่บอีหลี
คุยเลยตินี่บักหอยแม่เราเลี้ยงไว้น่ะ
หมักหอยหอยเลี้ยงนั่นเนี่ย
แม่น
เลี้ยงไว้แต่ก็มีส่ำนี้ล่ะ
บ่แม่น
มีหลายกว่านี้อยู่แม่ต้องเอามาเท่านี้
แม่นบ่
<laughs> ผมบอกดักแม่ไว้ซื่อ
อัน
เนี่ย
มาแต่หน้าบ่นี่มาแต่หน้าบ่คือจั่งใด
ใช่ใช่
อยู่หน้าอยู่อันเรานะ
อยู่อั่นเอาเลี้ยงใส่ท่อไว้
ตัวน้อยๆเด้เอามาเลี้ยงเนี่ย
แม่นบ่
เบิ่งเด้อเทื่อมันมีขี้หินขี้ดิน
บัดนี้อันเอาอีหยังอันเกลือมันน่ะ
ผัก
เอาผักธรรมดาเฮานี่
ผักอยู่สวนเราล่ะไปให้มันกินเลย
ผักจั่งใดที่เหลือเนี่ย
อีปูเด้อีปูได้เลี้ยงบ่
อีปูบ่ได้ทดลองเบิ่ง
ทดลองอยู่เทื่อนึงเนาะมันร้อนมันตาย
เออยามว่าหันบ่ได้มุงเลยบ่จัก เอากินเลยกินเลยบัดนี้ เอาลุยลุยลุย
ฮื้อนี่คือหยังวะติ
แซ่บแซ่บ
บ่อ่ะแม่จัดการ
โอ้
ฝีมือยายเตี้ยนี่คักที่หนึ่ง
อู้แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ห้องใหม่มันคือเอาแล้ววะ
คักคักคัก ต้องมากินดูๆได้เนาะ
แม่นมาโลด
มาเลยบ่เป็นหยัง
มาโลดยินดีต้อนรับอยู่บ่
อืม มามา
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ ไก่อยู่หนองคายนำกันนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าอยู่คนละมุมพี่น้อง
อยู่คนละมุมอยู่คนละสนซื่อๆ
คันพี่จุ๋ยนี่เขาเอิ้นว่าทางพู้นเขาเอิ้นหยังเหนือบ่บ้านเหนือเราอยู่บ้านใต้
บอกง่ายๆทางผู้หนึงอยู่ทางไปสวนอุดรผู้หนึงทางสวนทางโพนพิสัยทาง
แม่นๆ
ไปทางบึงกาฬเนาะ
อืม อืม
กินเข้าไปกินเข้าไป
กรอบดีเป็นยัง
แขวดีเอา นำเข้าไป
เห็นว่าแนวเข้ากันดีดีเนี่ย
มักแบบลวกรึแบบสด พี่จุ๋ยอะ
สดก็แซ่บเด้
แม่มัก แม่มักแบบสด
ลวกก็คัก
อันไปเผาก็แซ่บเดะ
ก้อยแซ่บเด้เนี่ยเคยบ่
อืมเป็นจั่งใดวะ
ก้อยแซ่บปิ้งปิ้ง
ปิ้งก่อนไปแล้วก็ไปก้อยแม่นบ่
ปิ้ง แล้วก็ไปอันซอยๆแล้วก็คั้นน้ำมันออก
เออมื้อหน้าแม่ลองเฮ็ดเบิ่งบ่แม่
คั้นน้ำมันออกแล้วอาจจะ
เดี๋ยวแม่เสียสู้กินเดี๋ยวแม่เสียสู้กิน
เอาเนื้อ แสดงว่ายายเตี้ยเฮ็ดเป็น
โอ้ย
แม่นบ่
เฮาปิ้งแล้วเฮาก็ไป ปิ้งแล้วเฮาก็ไปซอยซอยแล้วเฮาก็เอา เนี่ยเอานี่ใส่เนี่ย เฮ็ดคือลาบเทาเนี่ย
บ่
เอาหอยก็ได้หรือเอาเนื้อก็ได้
อืม
แม่น
แซ่บคือกัน
อืมต้องลองแล้วซั้นน่ะ
หมกหุ่งกรอบกรอบ
บ่ลองแล้วแม่เคยได้กินมาแล้ว
บักหุ่งรักนะ
เออหมกหุ่งรักแซ่บนะ
อย่าเว้าแรงหลายเพิ่นสิได้ยิน
เขาสิว่าเนาะ
บักหุ่งป้า
เอากินนำกันส้มเอามือตำกันค่อยแซ่บโอ้ย ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นไห้มันบ่แม่นไห้
ขอบคุณงามๆ
แต่ว่าเฮ็ดให้เลาให้ลูกชายแม่สิให้ก่อนล่ะแม่
ผ่านมาอั่นดอกทานตะวันงามๆเนาะ ความงาม
อืมงามแหล้ว
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นกิจการยังไงบ่เนี่ยเนาะ คนมาเบิ่งว่าซั่น
ที่แรกว่าได้มาโดนบ่2 ปี มางมหาทางเขา <laughs> มาจำได้ว่าวัดหนนะ
เออวัดอันซอยลงวัดหั่นน่ะ แต่กี้เลยไปโรงเรียนพุ่นหยุดบ้านเธออยู่ไสว่าเด้ เอาหยังก่อนเอาปลาแดกกับอันข้าวปุ้นมาฝากกัน
เขาเป็นมาฝาก
คือเอาแนวมักมาฝากให้เนาะบัดนี้เนาะ
เอาแนวเสียบเนาะแนวนัว
อันน้ำปูจั่งใดในช่วงนี้นะมื้อนั้นเรามากินตำหอมดีเดะ
น้ำปูคักอยู่ได้น้ำปูขายดีดี
เนาะ
น้ำปูข้าวปุ้น ปลาแดกก็ขายคือกันนี่แหละค่ะ
อันนั้นน่ะคือกินคักแท้
อันไหนปลาแดกอร่อยนัว
อันนั้นน่ะคือกินคักแท้
อันใด
อันหมากขาวๆหั่นน่ะ
โอ้กระเทียมโทนดองเด้อซองนี้ต้องกระเทียมโทนดองไม่ได้โอ้ไม่ได้ซื้อมาฝากเนาะไม่ได้ซื้อมาฝากยายเตี้ย
เออ เห็นกินในคลิปน่ะเป็นตาแซ่บแรงกรุบกรับกรุบกรับอยู่
กรอบกรุบกรุบกรุบ
หยุดไปซื้ออยู่อั่น
คักคักคัก
ไปซื้ออยู่ห้างมากินเออโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
มันเป็นกรอบๆตัว
อืม
มันเป็นหวานๆจักหน่อย
หวานหวาน
มันดองน้ำผึ้งเนาะ ก็เป็นแต่ตามราคามันล่ะไป ที่ว่ามันคือแพงแท้มันก็ตามราคามัน
กระเทียมโทน มันตั้งแพงหรอก
แต่อันบ่ดองก็ยังแพงแล้วแม่นบ่
หาเพิ่นสิดองได้มาหาเรามันก็โดนเติบ
โดนเนาะ
ผมจะใส่คำใหญ่ๆนะ
กระเทียมโทนมันคือกระเทียมกีบ
เอาคือบ่กินหอยฝรั่งดอกล่ะ
กินแล้วสองตัวแล้ว
หอยเซอร์บ่
หอยเชอรี่
หอยเซอรี่
โอ้อ้วนอีหลี อ้วนๆ
อืม
ลองเฮ็ดลองๆมึงมันเป็นจั่งใดว่าซั่น
โอ้ตำบักหุ่งแซ่บเด้อ ตำแซ่บด้วยนี่เพราะเปิดร้านด้วยนี่
เปิดร้านติ เอาล่ะตำให้พี่ให้น้องเขากินส่ำนี้ก็พอละ เฒ่าแล้วอย่าไป
เอาซื้อร้านว่าหยัง
ซื้อร้านก็อร่อยนัวคือเก่านั่นล่ะ
ยายเตี่ยบ่
ยายเตี้ยอร่อยอร่อยนัวแล้วเนาะ
ยายเตี่ยพาแซ่บบ่ พี่จุ๋ย หยุดว่าลูกค้าเราก็คือมีแต่พี่กับยุทธนี่แหละ
<laughs> ย่องย่องกันเอาเตี้ย
เออ
ย่องกันเอาเนาะ
อืม กรอบ กรอบสนั่นจอ
กรอบค่ะ
อืม
เริ่มเหมือนพี่น้องมากินน้ำพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้
มาเด้อค่ะ
อ
นั่นเลยครับ
ก้มกินอย่างเดียวเนาะ
แซ่บอยู่ดิ คันมาซุ่มกันหลายคนเนาะ ไปซุ่มแซวกันเว้ากันกินเบิดมื้อก็ได้นะ
ซุ่มจังสีกระแสบเลยเนาะ
มื้อเช้าเราก็กินอันป่นปลาซุ่มกันโอ้แซ่บแรง
ซุ่มยามบ่ายได้เนี่ย
มื้อสวยมาพี่จุ๋ยว่าไปนั่น
ตำบักหุ่งต่อซะเลย
พาย่างเลาะแหน่ไปเอาบักหุ่งมาตำว่าติ เดี๋ยวมื้อหน้า
ยามแลง
เป็นแต่ย่างแต่ย่างสวนไหม
เดี๋ยวมื้อหน้าไปเล่นบ้านเลาเรา
ยังบ่แล้วอยู่ เฮ็ดเฮือนใหม่ก็ได้
อืม
แม่นบ่ บ่แล้วสิ
ไปยามมันแล้วพอดี
ไปหิ้วปูนซอยเด้อ
ยังแล้ว
อืมเออแม่น
<laughs> บ่มีแผนกอยู่
<laughs>
อยากเฮ็ดซอยน่ะ
ก็สิว่าใส่แรงงานผู้เฒ่าอีกล่ะ อีกล่ะก็สิไปเป็นลมแบกปูนอีกล่ะติ
ถ้าซั่นถ้าไปมื้อขึ้นเรือนโลดซั้นน่ะ
แม่นๆๆ นี่กินอันอ่อนๆเนี่ยแม่นบ่อันอ่อนๆก็แซ่บเนี่ยเห็นบ่
ลวกใส่กับอันข้าวปุ้นก็คักคือกันนะเนี่ย
แม่น กินเฮ็ดข้าวปุ้นยามใดพากันเอาแต่นี้แล้วมาลวกใส่น่ะ
พอลวกแล้วมันหวานเนาะ
มันอ่อนดีเป็นตาแซ่บแล้วลูกแพะ
บ่คักเลย กินหลายๆคนมาซุ่มกันเนาะมันอันนั้นกันเราส่งแสบเนาะ
แม่นมันได้คุยกันนำกินไปคุยไปเนาะ แซ่บ
แม่น
มาเลยครับ แซ่บ
แซ่บคักอีหลี
อร่อยดูดนิ้ว แล้วก็เปลือกทิชชู่นำอู้คักๆพี่จุ๋ย
โอ้คักแซ่บหลายเด้อแม่มื้อนี้เด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ที่ทั้งสองคนล่ะจังใดก็ฮักกับแพงคือเก่าค่ะแต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้มาเนาะโดนๆค่อยมาพ้อกันก็ฮักกับแพงคือเก่าได้มาเยี่ยมมายามกันขอบคุณหลายๆค่ะที่ตำบักหุ่งสู่กินโอ้ยยายเตี้ยตำแซ่บอีหลีค่ะตำแซ่บอีหลี
ครับผม แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ย่องเด้อขอบคุณหลายๆที่ย่องเด้อมาโลดมาโลด
เต็ม 10เต็มซาวเต็ม10
บ่หักคะแนนอีกแล้ว
ค่ะบ่หักคะแนนค่ะจังใดมื้อนี้ก็ คือเก่าเด้อค่ะ ช่องกินแซ่บแบบนัวๆแล้วก็ช่องอร่อยนัวนะคะ อร่อยนัวค่ะมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อย่าลืมมือเถาเด้อ
อย่าลืมผู้นี้คือกัน
<laughs> ตำหุ่งยายเตี้ยอย่าลืมเด้อ
แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ